ส่งความสุขปลายปีกับงานมหานคร Festive Carnival ณ King Power มหานคร ช่วงเทศกาลวันหยุดนี้ King Power มหานคร ขอเชิญชวนคุณสัมผัสประสบการณ์เฉลิมฉลองเทศกาลส่งความสุขแห่งปี ที่จะเปลี่ยน King Power มหานคร ให้เป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งความสุข กับงาน Mahanakhon Festive Carnival พร้อมพบกับความสนุกสนานรื่นเริงตลอดวันหยุด ตั้งแต่ศุกร์ที่ 15 ธันวาคม 2566 ถึงจันทร์ที่ 1 มกราคม 2567 วันศุกร์ที่ 15 ธันวาคม 2566 เมื่อแสงอาทิตย์ตกลับฟ้า ดินแดนของ King Power มหานคร จะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ด้วยการแสดงจากสาวๆ 4EVE วงเกิร์ลกรุ๊ปสัญชาติไทยสุดร้อนแรง นอกจากจะมาสร้างความสุขให้กับผู้ชมแล้ว แฟนคลับยังมีโอกาสได้ลุ้นเล่นเกม Lucky Fan เพื่อลุ้นรับของรางวัลพิเศษอีกด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE
วันนี้มาร่วมงานค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้ก็มาร่วมงานมหานคร Festive Carnival ค่ะ ก็ทาง King Power ชวนพวกเรามาก็สนุกดีค่ะ ได้เจอ For I
ของกินเยอะมากเลยค่ะ
เราอยากเดินไปกินกันเองมากๆ
มีกิจกรรมด้วยเยอะมาก
ใช่
ได้ลองไปแวะบูธบางบูธบ้างหรือยังคะกิน
ยังเลยค่ะมี
แต่ว่าเดินผ่านแล้วน่าเล่นทุกอย่างเลย
มีแต่เล็ง
เขาแจกชับมาก
หนูมีเล็งบูธหนึ่งไว้ค่ะ
ยังไงคะ
หนูจะต้องกินมันให้ได้
ใช่
ไอติมตรงนั้น
ใช่
เดี๋ยวเสร็จงานไปเลย
มันจะต้องอยู่ในท้องหนูแน่นอน
ต่อแถวไปรับเลย
เมื่อกี้มีป่วนชิงช้าสวรรค์ด้านหลังด้วยค่ะเด็ก
อ๋อ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่ง
ๆ ม้าหมุนม้าหมุน
ม้าหมุนม้าหมุน ค่ะก็มันเป็นอีกหนึ่งเครื่องเล่นของงานที่นี่ค่ะ แต่ว่าน่าเสียดายพวกเรายังไม่ได้เล่นเราต้องเล่นพรุ่งนี้เขาจะเปิด
เริ่มพรุ่งนี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราก็วนมาสักรอบหนึ่ง
ก็คืออันเนี้ยเปิดพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ถ้าใครมานั่งปุ๊บกดบัตร4EVE ได้เลย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็กดบัตร4EVE เหมือนกัน
บัตร4EVE 10 โมงเช้า
เรานั่งไว้แล้ว
มานั่งก่อน มาเจิมมาเจิม
อ่ะก่อนกดบัตรฝากก่อนค่ะสำหรับว่าแฟนๆเนี่ยที่จะมาเชิญชวนมาเที่ยวงานเลยค่ะ
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากงานมหานคร Festive Carnival ด้วยนะคะ มีทั้งของกินแล้วก็มีซุ้มแบบของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เป็นแบบว่าเป็นปิดท้ายปีดีๆ นี่เองก็ถ้าไม่รู้ว่าอยากมาเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้ใช่
ค่ะก็สำหรับใครนะคะปีใหม่ปีนี้ไม่รู้จะไปไหนหรือว่าช่วงคริสต์มาสไม่รู้จะไปไหนก็สามารถมาที่ตึกมหานครได้เลย แล้วก็ด้านหลังพวกเรานะคะน้องม้าหมุนจะเริ่มหมุนวันนี้เลย
หลังจากนี้
จนถึงวันที่
1 มกรา
หมุนข้ามปีไปเลย
ใช่
มากันเยอะๆได้นะคะ
ชวนแฟนชวนเพื่อนชวนครอบครัวมาได้ค่ะ
เป็นทำร่วมกัน